เสียตั้งอัน 2,000 ใช่ป่ะ 2,000 ลดซ้อน40 บาท อ้ายอยู่นี่ละ <laughs> มาหลินน้ำมูสิจ้าอันยอง อันยองป้าเทียงครับจ้าอันยองค่ะ <laughs> เต้า ทักทายทักทายกันยามมื้อแลงพี่น้องยกคนก็สิดึกแล้วล่ะเนาะยกคนอยากทุ่มแล้ว นมชัยภูมิสาวทั้งเหียนนะทั้งบ้าน กินแล้วมื้อนี้ได้อัน <laughs> แล้วกินได้ ทักทายทักทายกันได้ค่ะเพื่อนๆ กินข้าวแล้วก็ เฮ็ดเป็นบ่บูอันยองครับท่าน นั่งอุ้ยเอ้ยอันพ่อใหญ่หนึ่งแล้วอันยองนี่ป่ะ <laughs> ให้ซื้อผักกัน ผักสาบม้าก็เล่นก็จากซุปเปอร์เขีย CSAT แล้วก็อันโอ้โยออกมาแม่นะแม่อยากหัวอะไร ถ้ากินเมื่อวันปานนี้เด้ จีจอยๆสายมันพาไปเที่ยวหรือสินะ ว่าบ่ได้เฮ็ดงาน ทักทายทักทายกันจ้าเขาบ่เบิ่งหลังบ้านบ่ได้เบิ่งจ้าเที่ยวไปเบิ่งหยังติดตามไลน์ ถึงไปเที่ยวไล่ลบออกลบแล้วเขาก็เอามาแทนไว้หม้องเก่าเลยพี่น้องลบออกคลิป <laughs> เฮ้ยตัวใด เป็นตะมานน้ำเพิ่นหม่องควรนะ หากินน้ำอีพ่อปูตา อากาศดีกว่าบ้านเฮาอยู่ดอกเนาะแม่นฮ้อนก็ได้ บ้านเฮาที่มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ทักทายทักทายกันจ้า คุณสโรชาหานละครเฮ็ดคอนเทนต์เนาะพี่น้อง เฮ็ดอีหยังแปลกๆแน่บ่ได้จับโทรศัพท์ถ่ายอย่างเดียวเด้พี่น้อง หาคลิป หาขีดปุ๋ยขีด ปุ๋ยอ้อย แดดออกกับพากันเข้าบ้าน อากาศดีกว่าบ้านเฮาอยู่ดอกเนาะแม่นฮ้อนก็ได้ บ้านเฮาที่มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่อยู่หน้าบ้าน <laughs> เออยายมาลีนอนเล่นโทรศัพท์อยู่นี่เด้อ ข่อยขี่มอเตอร์ไซค์มาพะญี่ปุ่นบ่มาส่งข่อยบัดนี้แล้วให้ข่อยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วของอันยองอยู่นี่อากาศดีจ้า หยุดมีแต่กินกับนอน ยามเฮ็ดก็เฮ็ดยามกิน ที่กำลังรับชมเด้อ คุณสโลชาหาละคร ทักทายกันจ้าได้เฮ็ดงาน อ้ายบ่ได้เงินกะละดอกแต่งานงานบ่มีพุตา <laughs> ทักทายทักทายกันจ้า งวดนี้เพิ่นได้ตัวใดบ่ใกล้มื้อแล้วเด้มื้อนี้ บอกแน่พิมพ์มาบอกจักบาทแหน่สงสัยอยู่เด้อบัดนั้นฉันบ่ทันได้กดให้เจ้านะเพิ่มเพื่อนน่ะ มันขึ้นของพ่อซั่นแม่เลยบ่กดเพิ่มเพื่อนนะว่า มันเป็นสงสัยอยู่นะบัดนี้แม่มาเบิ่งโปรไฟล์นี่มันแล้ว อันยองครับซั่นเจ้ากับสาวเกาหลีเด้อนั่นน่ะนะหนึ่ง สาวเกาหลีเด้อนั่นน่ะ <laughs> อันยองกันเด้อปุ๋ย2ขวด ได้ปุ๋ยน้ำ2ขวดน้อยนะ แจกแลกแจกแถมขายตะพื้ตะเพื่อถือโคตรเตีย เงินเกาหลีหลายก็ดอกก็เติมราคาแพงๆได้ไหม เน็ตรายเดือนน่ะเตรียมเติมเท่าละ500เท่าละ ร้านไปเที่ยวตีเฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคน มาลีคอยอยู่บ่ มื้อนี้แดดแดดอุ้ย บ้านเฮาแดดแดดมื้อน่ะ อันผู้ใดเพิ่นนั่นไถฮดก็สิตายดีอยู่ดอกหญ้า จักสิไปหาใส่ซะดอกไปหาทายใส่น้อคอนเทนต์ก็ได้ซั่นน่ะ เป็นหม้องใดวัดงามๆหม้องใดงามๆก็ไปถ่ายครึ่งตรงก็สิมาไลฟ์สดพี่น้อง ยามมื้อเช้า ยามเว็นก็5 โมงเช้า มาทักทายทักทายกันเจ้าของเฮ็ดได้ล่ะ แล้วก็มาลง เว้าแหน่แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เว้าไปนำแหน่เท่านั้นล่ะพี่น้อง จ้าอันยอง อันยองป้าเชียงครับจ้าอันยองค่ะ <laughs> เฝ้า <laughs> ตา <laughs> ทักทายทักทายกันจ้า งวดนี้เพิ่นได้ตัวใดบ่ใกล้มื้อแล้วเด้มื้อนี้ บอกแน่พิมพ์มาบอกจักบาทแน่ สวัสดีเลยจ้าไปใส่เบิดน้อ เพื่อนๆไปใส่เบิดน้อมื้อน่ะ อันนี้กินข้าวแลงได้ย่านเพิ่นบ่เห็นเฮา ย่านเพิ่นบ่เห็น ต้องเปิดเอาต้องไล่เรื่อย ไล่ภาพนิ่งภาพนิ่งลง โบนัส ตั้งเอาบ่เป็นบ่ได้จ้อย น้อบ่ทันได้เข้ามา มีคนเข้ามาเลยอุ้ย ไลฟ์สดสะสม นาทีละไอ้นั่นซื้อดอกหลายแล้วตีขึ้นฮอดไสแล้วบ่ได้แล้วป.5 ปนั่นแล้วตีป.5 ป.6แล้วตี ทักทายทักทายกันเด้อ ยายตะองตินี่ หมานน้ำพุหมู่เพิ่นจักเที่ยบ่ วันนี้เย็นแล้ววันนี้ก็เปิดพัดลมก็เย็นแล้วบัดนี้ใช้อยู่ ฮ้อนฮ้อน หน้าบ้าน <laughs> เออยายมาลีนอนเล่นโทรศัพท์อยู่นี่เด้อ ข่อยขี่มอเตอร์ไซค์มาพะบุญบ่มาส่งข่อยบัดนี้เลาให้ข่อยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว <laughs> เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเบิดแล้วล่ะเบิดปัญญาแล้วล่ะ <laughs> เช้าแล้ว ทักทายกันยามมื้อแลงพี่น้อง <laughs> เฮ้ยตัวใด เป็นตะมานน้ำเพิ่นบ่ควรนะ หากินน้ำอีพ่อปูตาเพราะว่าอยากมาบ้านเลยแม่นอยู่บ้านมันฮ้อนฮ้อนนี่ดีเลย ช่วงมาช่วงสงกรานต์เนาะมันฮ้อนครับฝนมาได้ตกอ่ะ ถือโคตรตี เงินเกาหลีหลายก็ดอกก็เติมราคาแพงๆได้ไหม เน็ตรายเดือนน่ะเติมเท่าละ500เท่าละฮ้อนหลาย คุยบ้านอากาศดีสั้นเท่าอยู่กว่า ทักทายทักทายกันนะ เล่นบ่เป็นดอกเขาเฮ็ดบ่เป็นดอกนั่นหนึ่งเขาบ่เคยเล่นเดียว มีแต่แม่นี่แหละเล่นลูกเขาบ่เล่น <laughs> ฮ้อนอยู่เข้ามาในบ้านฮ้อนๆมื้อนี้ว่าสิเปิดแอร์ เขาบ่เปิดดอกบ่ซ่าเอา <laughs> มันสิเสียค่าไฟหลาย ทักทายทักทายกันจ้าพ่อใหญ่นี่เราบ่นุ่งเสื้อก็เลยบังไว้
เหลือทำนะ
ค่ะ ไลฟ์สดจักหน่อยพี่น้อง ขึ้นไลฟ์พอได้ หยุดมีแต่กินกับ <laughs> อย่างอุ้ย แม่ก็คือกันจัดแล้วพุ่นล่ะ อ้วน70กว่า74กิโล เสียตั้งอัน 2,000ใช่ป่ะ2,000แล้วซ้อน40บาท อ้ายอยู่นี่ล่ะ <laughs> มาเล่นน้ำหมู่ติแม่นเดือนก่อนพุ่นเนาะเดือนว่างใดนั่น พันหนัง1,600 1,500 1,600 1,600เดือนก่อน แล้วก็ผัด ขาไหม ก็มีน่ากินมื้อน่ะบ่ได้ไปตลาด เปิดบ้านแล้ว เปิดบ้านยามมื้อแลง1 ทุ่ม คันบ่เปิดคันบ่อุ้ยเอ้ย <laughs> เขาเฮ็ดบ่เป็นดอกนั่นหนึ่งเขาบ่เล่น <laughs> เขามาเบิ่งแม่ <laughs> จุดอยู่ไทยก็ได้ สิไปถ่ายใส่ ไม่บุญยังว่าอยู่โอ้มันจะไปหาคอนเทนต์หรือเปล่า อ๋อ ทักทายทักทายกันจ้าพ่อใหญ่นี่เราบ่นุ่งเสื้อก็เลยบังไว้
เหลือทำ
สงสัยอยู่เด้อบัดนั้นฉันบ่ทันได้กดให้เจ้านะเพิ่มเพื่อนนะ มันขึ้นของพ่อฉันนี่แม่เลยบ่กดเพิ่มเพื่อนนะว่า มันเป็นสงสัยอยู่นะบัดนี้แม่มาเบิ่งโปรไฟล์นี่มัน ลงนั่นไปดอกลงเฟซลงเฟิร์สเฮาเล่นเฟซเล่นหยังอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้มันต้องลงซุมื้อเด้อพี่น้อง เพิ่นให้ลงเขาให้ลง เป็นช่องใหญ่ๆเพิ่นสิบอกว่าผู้ใดบ่ทัน